สวัสดีครับ ผมชื่อไพศาล ตันชัชวาลครับ ผมเป็นคริสเตียนปีนี้ก็เข้าปีที่สามสิบพอดีครับผม หลังจากเรียนเรียนจบเนี่ยผมก็ได้ตัดสินใจ มาเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาในคริสตจักร จริงๆแล้วอันที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ผมตั้ง ก่อนที่ผมจะมารู้จักพระเจ้าผมเคยตั้งเป้าหมายชีวิตว่าผมอยากเป็นนักธุรกิจอยากเป็นคนรวย แต่หลังจากผมมารู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ยผมรู้ว่าพระเจ้าเป็นจริงเนี่ยทำให้ผมเปลี่ยนความคิดฮะ ผมรู้ว่า เมื่อพระเจ้าเป็นจริงเนี่ยพระเจ้าจะดูแลชีวิตผมได้ หลังจากที่ผมเป็นผู้รับใช้เต็มเวลา พระเจ้าก็ดูแลชีวิตผม ไม่เคยขาดสิ่งดีใดๆเลยในชีวิตพระเจ้าดูแลมาตลอดนะครับ จนกระทั่งผมได้พบกับ ภรรยาที่คริสตจักรซึ่งเป็น staff full-time เหมือนกันแล้วก็เราได้แต่งงานกัน ปัจจุบันนี้ผมเองก็มีลูกชายอยู่สองคนนะครับ ตั้งแต่มีลูกมาเนี่ยเราผมกับภรรยาซึ่งทำงานเป็น staff full-time ในช่วงแรกนะครับ เราก็ไม่ได้มีรายได้มากแต่ก็เห็นพระเจ้าทรงดูแล ดูแลครอบครัวดูแลลูกชายมาเป็นอย่างดีเราไม่เคยขาดแคลนสิ่งจำเป็นใดๆเราไม่เคยต้องเป็นหนี้สินเรามีเพียงพอและมีเกินพอเสมอพระเจ้าทรงดูแลเราเป็นอย่างดี นะครับ ปัจจุบันนี้ลูกชายคนโตผมอายุสิบห้า ลูกคนเล็กอายุสิบสาม นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม มีความกังวลก็คือลูกชายเนี่ยเติบโตมาในคริสตจักรเด็กเขาได้รับการสอนเรื่องพระคัมภีร์เรื่องราวต่างๆในพระคัมภีร์แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย ทั้งสองคนกลับไม่ค่อยมีประสบการณ์กับพระเจ้าเท่าไหร่ผมเองอธิษฐานกับพระเจ้าผมบอกกับพระเจ้าผมอยากให้ลูกมีประสบการณ์เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นเหมือนหลักฐานนะครับ ที่ทำให้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นจริง ปีที่ผ่านมาลูกชายคนเล็กของผมเนี่ย จบป หก ซึ่งเขาจะต้องต่อม หนึ่ง และเราก็ได้เลือกโรงเรียนนะครับที่อยู่ใกล้บ้านเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีการแข่งขันสูง นะครับ เราก็ส่งลูกชายคนเล็กเนี่ยไปเรียนพิเศษ จนกระทั่งวันที่ลูกชายคนเล็กไปสอบ สอบเสร็จเขาเดินออกมาเขาบอกผมว่าเขาทำข้อสอบไม่ทัน เขาก็เลยใช้วิธีการเดาตอบ เยอะหลายข้ออยู่ เขาสีหน้าไม่ดีเลยเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้ นะครับ ทีนี้ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเราเชื่อว่าพระเจ้าจะดูแล พระเจ้าจะทำให้หนูสอบติดผมก็พูดกับลูกอย่างนั้น ไม่เป็นไรเราทำเราส่วนเราเต็มที่ละป๊าป๊าก็ส่งหนูเรียนทำทุกอย่างเต็มที่ จนกระทั่งผลสอบออกมา ปรากฏว่าลูกชายผมไม่ติดฮะ แล้วก็ได้อันดับตัวสำรองอันดับที่สิบหกซึ่งแบบคือถ้าอันดับที่หนึ่งถึงห้าถึงสิบเนี่ยยังยังพอลุ้นนะแต่อันดับที่สิบหกมันมันหมดหวังเลย แล้ววันนั้นเนี่ยครอบครัวเราก็เลย มาอธิษฐานร่วมกัน ตอนที่อธิษฐานอยู่ลูกชายคนโตก็บอกว่าให้เราอธิษฐานเผื่อน้องเนี่ย เขาเชื่อว่าพระเจ้าจะให้น้องสอบติด คือ ต้องขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักร ได้เปิดชั้นเรียนออนไลน์ตอนนั้นแล้วก็ ผมก็ได้เอาชั้นเรียนเอาเอาเอาบทเรียนนั้นให้กับภรรยาแล้วก็ลูกดูด้วยผมว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ลูกชายเนี่ยหลังจากเขาดูคำสอนแล้วเนี่ยเขามีความเชื่อ เขาเลยเขาเลยบอกว่าเขาเชื่อว่าน้องชายจะสอบติด อ่า ผมก็คิดในใจว่าพระเจ้าลูกชายผมมีความเชื่อ ขอพระเจ้าตอบเขาด้วยให้เขามีประสบการณ์ด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เขา เห็นประสบการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นสองอาทิตย์ ก็ยังเงียบครับโรงเรียนก็ยังไม่ตอบกลับมา แต่ว่าภรรยาพอหลังจากสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ภรรยาก็เลยไปหาโรงเรียนที่เลยจากบ้านไปไกลพอสมควรซึ่งเดินทางลำบาก วันที่ผมพาลูกไปมอบตัวจ่ายค่าเทอมเนี่ยผมก็บอกพระเจ้าว่าพระเจ้า จริงเหรอครับจะให้ลูกชายเรียนที่นี่ ก็ถามพระเจ้าอย่างนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้น อีกสัปดาห์หนึ่ง อยู่ๆที่โรงเรียนที่ลูกชายไปสอบก็ติดต่อกลับมาแล้วก็แจ้งผลว่าลูกชายสอบติดครับ ตอนนั้นทุกคนในครอบครัวได้รับประสบการณ์ร่วมกันนะฮะ สิ่งที่ผม อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนหน้านี้ก็คือว่าผมอยากเห็นลูกชายมีประสบการณ์ เพราะเขาเรียนรู้เรื่องพระคัมภีร์มาเยอะแต่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวครั้งนี้พระเจ้าได้ทำให้ครอบครัวเราทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกัน ผมรู้สึกจริงว่าแผนการพระเจ้า ที่มี มัน เป็นแผนการที่เราคาดไม่ถึงจริงฮะ และทำให้เห็นจริงว่า อีกครั้งแล้วที่พระเจ้าได้ทำสิ่งเหล่านี้กับครอบครัวผมพระเจ้าได้เข้ามาอวยพรทำให้ลูกชายเนี่ย คือได้สอบติดและแล้วเขาได้มีประสบการณ์ด้วยเพราะเขารู้ว่าที่เขาสอบติดไม่ใช่ความสามารถของเขา แต่เป็นพระเจ้าที่ทำให้เขาสอบติด นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมอยากหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะครับว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเราทุกคนนะครับขอให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าไม่ว่าเราจะต้องเผชิญสิ่งใดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราขอให้เราวางใจพระเจ้าเถอะครับเพราะพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา และสำหรับ คนที่มาครั้งแรกหรือคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าผมอยากหนุนใจท่านนะครับว่าพระเจ้ามีจริงครับ เราสามารถสัมผัสพระเจ้าได้ ผมอยากบอกท่านว่า ให้ท่านเปิดใจออก ต้อนรับพระเยซูให้เป็นพระผู้ช่วยรอดของท่านพระเยซูได้ตรัสว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข ขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับผม